สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเมเมธาวีทำทานกับรายการขายบ้านที่เชียงรายนะคะ สวัสดีเจ้า วันนี้ก็กลับมาปะกับเมเมธาวีทำทานกับรายการขายบ้านที่เจียงไฮ้นะเจ้า วันนี้ปามานั่งเล่นหลังบ้าน อันตรงนี้ก็อันกูเตือ <laughs> เจ้าชอบมานอนเล่นนี่มานอนรับเมื่อวันเนี่ยกะ มันจะหันนี่เนาะอีปอเปิ้นแปลงอันตีนอนไว้เนาะเป็นเตียงอีกะหมู่เปิ้นมาก็ว่ามากะบางเตือก็มานั่งซุ้มกันหลังบ้านเพื่อมานั่งกินข้าวอะไรอย่างกันเอี้ยกะ ตรงปุ้นก็จะเป็นอันตีวางถ้วยวางจ้อนเนาะ อีปออีแม่เปิ้นเป็นคนประหยัดเอี้ยกะอันอย่างใจได้เปิ้นก็ใจไปเนาะเปิ้นก็บ่ได้อันเนี่ยคือมัน เหมือนครัวสมัยใหม่อีเนาะ เปิ้นประหยัดเอกะกูเตือเปิ้นเคยลำบากเนาะอีปอแม่เจ้าน่ะเปิ้นลำบากลำบากเนาะสมัยเปิ้นอีปอนี่นะ ย่าง ไปขายของตามหมู่ป้นน่ะกะเจียงไฮ้เนาะเข้าไปในเมืองเจียงไฮ้เจียงใหม่ลำปางย่างไปนะสมัยอีปออ่ะ อัน ไปที่กะ 2-3 เดือนเนาะตอนนั้นตอนที่เปิ้นกล้าขายที่เปิ้นย่างไปแอลนี่ก็บ่ใช่ย่างไปแอลย่างไปกล้าขายเนาะเจ้าบ่เกิดเตื้อ ก็ตอนวันนี้นะคะ พามานั่งเล่นหลังบ้านนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเตียงอะนะคะ พ่อทำไว้ดิฉันชอบมานอนเล่นเมื่อก่อน <laughs> นอนหลับตอนกลางวันนะคะ <laughs> แล้วก็ตรงโน้นก็จะเห็นเป็นที่วางชามนะคะ วาง ข้าวของเครื่องใช้นะคะ ไม่ได้ดูเหมือนครัวเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าพ่อแม่ดิฉันเนี่ย ท่านไม่ได้ทำเป็นเหมือน สไตล์โมเดิร์นเหมือนเดี๋ยวนี้นะคะ เพราะว่าท่านเป็นคนประหยัดมาก <laughs> อะไรใช้ได้ก็ใช้ไปนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยพ่อกับแม่ดิฉันเนี่ยท่านลำบากมากนะคะพ่อดิฉันเนี่ยต้องเดินเท้าไปค้าขายนะคะ เดินไปโน่นล่ะ ตัวเมืองเชียงราย เชียงใหม่ ลำพูน ลำปางนะคะ ท่านเล่าให้ดิฉันฟัง ตอนนั้นที่ท่านเดินไปค้าขายเนี่ยดิฉันยังไม่เกิดหรอกค่ะ ยังไม่เกิดเลยนะคะ พอดิฉันเกิดเนี่ย พ่อแม่ก็ เริ่มมาค้าขายที่บ้านแล้วนะคะ พ่อก็ซื้อของมาขายที่บ้านแทนที่จะเดินเท้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรที่ท่านประหยัดได้ก็ประหยัดนะคะ ไม่ได้ทำให้มันดูหรูหราอะไรนะคะ แล้วตรงนี้เนี่ยก็ที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นประตูนะคะ ประตูหลังบ้านที่เดินออกมาจากตัวบ้าน แล้วหน้าต่างตรงนั้นที่ท่านเห็นนะคะ ก็จะเป็นหน้าต่างของห้องแต่งตัวนะคะ แล้วตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำตรงข้ามก็จะเป็นห้องแต่งตัวนะคะ ก็ดิฉันก็จะ ทำครัวให้ใหม่นะคะ ถ้ามีใครสนใจตกลงซื้อขายกันนะคะ หรือไม่ถ้าดิฉันมีโอกาสกลับไปก่อนก็จะทำให้ก่อนนะคะสำหรับรายละเอียดเรื่องบ้านนะคะ ถ้าท่านใดสนใจอยากจะดูรายละเอียดดิฉันมีลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้ในคอมเมนต์นี้แล้วนะคะ ท่านสามารถคลิกเข้าไปดูได้ค่ะง่ายๆ วันนี้พามาทำ น้ำพริกน้ำปูนะคะ <laughs> อาหารเหนือนะคะ อาหารประจำบ้าน วันนี้ปามาเยียะน้ำพริกน้ำปูนะเจ้า นี่ หันบ่หันเนาะ อันนี้พริกดิบนะเจ้า จี่ไว้แล้วแต่ว่า อันนี้เป็นพริกสดนะคะ แต่ย่างมาแล้ว กระเทียมจะใส่พริกแห้งนิดหน่อยนะคะ เพื่อความสวยงามแล้วก็ความเผ็ดจัดจ้านนะคะ หัวข้อวันนี้อาจจะสิวกิ้วไปหน่อยนะคะ <laughs> อย่าคิดมากนะคะ ไม่มีร่องนมมาโชว์ แต่มีครกโตๆมาฝาก <laughs> ไม่มีอะไรนะคะ ขำๆ เห็นไหมคะออนไลน์ โอ้โห อมระหึ่มกันมาก <laughs> คือเรานี่ก็ไม่มีอะไรเลยนะคะ แต่ก็ ไม่เป็นไรนะคะ <laughs> มาดูอย่างอื่นแทนนะคะ ที่เป็น ความแตกต่างอย่างอื่นแทนนะคะ มาเรามาเริ่มกันเลย ใส่กระเทียมลงไปก่อน ของกินบ้านเฮา เลือกเอาเต๊อะนาย เป็น ของพื้นเมือง เป็นเรื่องสบาย ควรสปะมากมี ใส่พริกลงไป เมื่อก่อนนะคะดิฉันอยู่บ้าน ไม่เคยทำกับข้าวหรอกค่ะ แม่เป็นคนทำ <laughs> แล้วก็ พ่อก็ทำบ้างบางครั้ง พ่อแม่ดิฉันทำกับข้าว สุดยอดอร่อยมาก คนที่ได้รับมรดกทำอาหารอร่อยก็คือพี่สาวคนโตดิฉันนะคะ พี่ยาย แกชื่อพี่ยาย ทำกับข้าวอร่อยมาก ตำน้ำพริกน้ำปูนะคะ ก็อร่อย แกเป็นคนทำกับข้าวอร่อยมาก ถ้าใครได้ไปโอกาสได้ไปเที่ยวบ้านดิฉันนะคะ ครั้งหน้าจะให้พี่สาวทำกับข้าวให้กิน โดยเฉพาะออมลาบไก่ โอ้ยแกทำอร่อยนะคะ ไก่แกเลี้ยงเอง ไก่บ้านแกเลี้ยงไว้ที่โรงสีนะคะ แกมีโรงสีข้าว เพราะฉะนั้นไก่เนี่ยก็จะได้กินข้าวอิ่มหนำสำราญนะคะ แล้วก็ ที่บริเวณโรงสีข้าวแกเนี่ย แกก็จะปลูกผักปลูกอะไรไว้ ไก่ก็เดินกินได้ตามสบายนะคะ คืออิสระภาพมากไก่บ้านพี่สาวดิฉัน <laughs> กินอิ่มหนำสำราญนะคะ เอ้า กระเด็นกระเด็นไปไหนแล้วเนี่ย พอมาอยู่ที่นี่นะคะ ต้องทำ กับข้าวกินเองนะคะ อะไรที่ไม่เคยทำเมื่อก่อนอยู่เมืองไทยอ่ะ ซื้อกิน มันง่ายนะคะ อยู่ที่บ้านเราซื้อกินแล้วมันถูกด้วย แต่มาอยู่ที่เนี่ย ซื้อกินมันก็ไม่คุ้มนะคะ เอ้า จะทำน้ำพริกน้ำปู ลืมน้ำปู ลงไปเอาก่อนนะคะ <laughs> ได้มาแล้วนะคะ น้ำปูนะคะ ดำๆแบบนี้ หอมเชียว แต่เสียดายวันนี้ไม่มีข้าวเหนียวนะคะ เด่น พริกแห้งลงไปหน่อย โอ้ จะเผ็ดสะใจมาก พริกแห้งนี่เผ็ดมาก เมื่อก่อนนะคะ ดิฉันเคยแบบคิดว่าพ่อแม่ดิฉันนะคะ ขี้เหนียว มีเงินมีทองแต่ ทำไมไม่ใช้ พอดิฉันจะซื้ออะไรทีแกก็บอก อย่าไปซื้อ เก็บเงินไว้ อะไรที่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปซื้อนะคะ ดิฉันก็ไม่เข้าใจนะคะ ตอนเด็กก็คิดว่าพ่อแม่เนี่ยขี้เหนียวเกิน แต่พอโตขึ้นเนี่ย ดิฉันเริ่มเข้าใจมากขึ้นว่า พ่อแม่ดิฉันเนี่ย แกเคยลำบากมาก่อนนะคะ แกก็เลย รู้ว่าเงินเนี่ยมันหามายากขนาดไหนนะคะ แกก็เลยประหยัด แต่รุ่นดิฉันมาเนี่ย สบายแล้วนะคะ พ่อแม่สบายแล้ว ดิฉันก็เลย คำว่าประหยัดของพ่อแม่เนี่ย กลายเป็นคำว่าขี้เหนียวของดิฉันนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยดิฉันรู้แล้ว <laughs> ว่าคำว่าขี้เหนียวกับคำว่าประหยัดเนี่ยมันต่างกันยังไงนะคะ เพราะเงินเนี่ยกว่าจะหามาได้นะคะ ลำบากมาก <laughs> เดี๋ยวนี้คือดิฉันกลายเป็นคน ประหยัดนะคะ มากๆ ไม่ค่อยไปกินข้าวนอกบ้านหรอกค่ะดิฉันน่ะทำกับข้าวกินเอง นานๆออกไปกินข้าวที เอาพอละใส่น้ำปู มันจะดำๆแบบนี้นะคะ ถ้าใครไม่เคยเห็นไม่เคยกิน โอ้ยเดี๋ยวนะ ถ้า ดิฉันได้กลับเมืองไทยนะ ก็แพลนว่าจะกลับอยู่นะคะ จะกลับไปกินอาหารเหนือซะให้สะใจ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเจ้าได้กลับไปเนอะเดี๋ยวเจ้าได้กลับไปอันเมืองไทยนะ เจ้าจะกินเนอะ <laughs> เจ้าจะกินของกินเมืองบ้านเฮานะ คือพี่สาวย่างให้กิน แล้วถ้าใครไปเที่ยวบ้านดิฉันนะ เดี๋ยวฉันจะให้พี่สาวทำกับข้าวให้กิน วัตถุดิบนี่พี่สาวดิฉันมีแถวในบ้านเลย ไม่ต้องไปซื้อเลย ปลอดสารพิษ 100% นะคะ ลืมอันนี้ ใส่เกลือนิดนึง ผงชูรสหน่อยนึง หอม อุ้ยก็มีมาแต่งนะเจ้า เนาะ น้ำพริกน้ำปูนี่มันต้องกินกับมะแตง น้ำพริกน้ำปูนี่นะคะ ต้องกินกับแตงกวาค่ะ ถึงจะอร่อย อู้ เสียดายวันนี้ไม่มี ไม่เป็นไรเดี๋ยว พรุ่งนี้ไปซื้อ อ่ะ พอแล้วน่าจะได้แล้วมั้ง ของกินบ้านเฮา เลือกเอาเตอะนาย เป็นเรื่องสบาย เอาลองไม่ถูกมั้ง อุ้ย กลิ่นหอมยั่วยั่ว ครกนี่ก็หนักหนักนะคะ ไปหาครกไม้ก็ไม่มี ห่วย อุ้ยหอมแท้ หอมหอม แซ่บอยู่แซ่บอยู่ ฮะ ตำพริกแห้งไม่ละเอียด แทนที่จะเอาพริกแห้งใส่ก่อนนะคะ ลืม มาให้ดูใกล้ๆเลย สีดำๆแบบนี้นะคะ เห็นไหมเนี่ย เห็นบ่เนาะ ดำๆประมาณนี้นะคะ วันนี้กินกับ ถั่วนะคะ กับใบ โหระพาเล็กน้อย มาชิมกันแป๊บหนึ่ง อร่อยอยู่นะคะ อร่อยอยู่ แต่พี่สาวดิฉันตำอร่อยกว่านี้เยอะ <laughs> ก็ถ้าใครอยากจะไปดูบ้านนะคะ ไปดูได้นะคะแต่อย่าตกใจถ้ามัน ยังไม่ดูไม่เรียบร้อยนะคะ แต่พี่สาวดิฉันเนี่ยทำความสะอาดไว้เยอะค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวที่เหลือเนี่ย ดิฉันจะกลับไป ทำให้นะคะ อาจจะปลายปีหรือว่าอาจจะเป็นต้นปีหน้านะคะ ดูกันอีกทีดูสถานการณ์อีกทีนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะดูรายละเอียดก่อนเนี่ยดิฉันมีลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้แล้วนะคะ ในคอมเมนต์นี้ แล้วก็มันมี รายละเอียดใต้ภาพนี้ด้วยนะคะ คลิกเข้าไปท่านจะเห็น ลิงก์เว็บไซต์เหมือนกันนะคะ แล้วรายละเอียดอื่นๆ กินกับผักนี่ก็อร่อย เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย โหระพาเหรอคะ อร่อยอยู่นะ กินกับน้ำพริกน้ำปูล้ำอยู่นะเจ้า อ่ะ ตกมาแล้ว ล้ำอยู่ โอ้ย แหมบื้อจะนึ่งข้าว นึ่งข้าวจ้ำ ล้ำ เดี๋ยวเย็นนี้จะนึ่งข้าวเหนียวนะคะ กินกับข้าวเหนียวนี่สุดยอด น้ำนี่นะคะ ดิฉันกินวันละ1ขวดนี้เลยนะคะ2 ลิตร ก็วันนี้ ฝากไว้เท่านี้นะคะ ใครที่ยังไม่เคยกินลองทำดูนะคะ อร่อยค่ะ วันนี้ฝากไว้เท่านี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ เผ็ดละ